เนี่ย คุยไปโลด อื้อหือ
เฮ็ดแจ่วฮ้อนสูตรนี้ยามใดมีตั้งแต่คนถามกินตลอดเลยค่ะ มื้อนี้ผู้ใดอยากได้สูตรทั้งแจ่วขมแล้วก็แจ่วเปรี้ยว มาตามตามมาเลยตั้มจะมาบอกสูตร อันดับแรกตั้มก็มาเตรียมตะไคร้ใบบักกูดพริกกระเทียมหัวหอมข่าหั่นเป็นลูกเต๋าเตรียมไว้เลยเด้อหลังจากนั้นเราก็มาเตรียมหั่นเนื้อลายปกติถ้าตั้มเฮ็ดแจ่วฮ้อนตั้มจะเอาส่วนสันคอมาเฮ็ดเพราะมันจะนุ่มหั่นพอดีคำตามที่เราถนัดเลย
แห้ง ปก
อันนี้เนื้อโลนึงเนื้อลายบ่งามนึงพี่น้องพอเราเตรียมเนื้อแล้วเราก็มาเตรียมเฮ็ดน้ำจิ้มเลย
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็มาคั่วพวกตะไคร้ใบบักกูดที่เราเตรียมไว้คั่วให้มันแห้งๆแบบนี้เลยจ้าแล้วจั่งเอาไปปั่นเด้อ
คั่ว
ปั่นแล้วอย่าลืมใส่น้ำนำเด้อค่ะมันจั่งปั่นง่าย ปั่นให้มันละเอียดเลยเด้อจ้า แล้วก็มาตั้งกระทะ ขั้นตอนแรกของตั้มจะเฮ็ดน้ำจิ้มเปรี้ยวก่อนเด้อ เททุกอย่างที่เราปั่นเมื่อกี้เอาลงในหม้อเลยแล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดอง น้ำมะขามเปียก น้ำตาล เกลือ น้ำปลา แล้วก็ผงนัวค่ะพี่น้องค่ะ ส่ำนี้เราก็ได้น้ำจิ้มเปรี้ยวแบบข้นๆแบบนี้แล้ว ในน้ำจิ้มเปรี้ยวหม้อนี้นะคะ พี่น้องคะตั้มจะมาเฮ็ดน้ำซุปนำเด้อ ตั้งน้ำแล้วใส่เศษเนื้อใส่ผงนัวลงไป ใส่ซอสหอยนำเด้อ แค่นี้ก็ได้น้ำซุปแบบกลมกล่อมแล้ว หม้อนี้จะเป็นน้ำจิ้มขมค่ะพี่น้องคะ ใส่เพี้ยใส่บีใส่แนวที่เราปั่นไว้แล้ว ใส่เกลือใส่ผงนัวใส่บักพริกผงใส่ข้าวคั่ว แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า น้ำจิ้มพร้อมแล้ว น้ำซุปพร้อมแล้ว มา มาโซยกันเลยที่นี่ แจ่วฮ้อนสองสูตรนี้เอาไปเฮ็ดกินกับครอบครัวเด้อค่ะพี่น้องคะ เป็นเมนูช่วงปีใหม่ได้เลยเด้อ ได้การขนาดเด้กับอากาศแบบนี้
เนี่ย คุยไปโลด อื้อหือ โอ้ยตายตายตายเนี่ยตาย